สวัสดีครับ วันนี้ก็มีข่าวดีของวงการเทควันโดไทยมาอัปเดตให้ฟังกันนะครับผม ก็ทางด้านสหพันธ์เทควันโดโลกนะครับ WTF ได้มีการจัดงานประกาศรางวัลประจำปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ เวิลด์ เทควันโด กาลา อวอร์ด ขึ้นที่ประเทศซาอุดิอาระเบียหลังจบการแข่งขันริยาด สองพันยี่สิบสอง เวิลด์ เทควันโด กรังด์ปรีซ์ ไฟนอล นะครับ น้องเทนนิส พาณิภัค วงศ์พัฒนกิจนะครับ ได้รับรางวัลนักกีฬายอดเยี่ยมหญิงแห่งปีเป็นครั้งที่สองนะครับ น้องเทนนิสนะครับเคยได้รับรางวัลนี้นะครับ โดยครั้งแรกนะครับ น้องเทนนิสได้รับในปี สองพันสิบเก้า นะครับผม โดยในปีนี้นะครับที่น้องเทนนิสนะครับได้รับรางวัลนักกีฬาเทควันโดหญิงยอดเยี่ยมแห่งปีนะครับ เพราะว่าน้องเทนนิสนะครับก็ทำผลงานนะครับได้อย่างสุดยอดเลยนะครับ โดยคว้ามาถึง ห้า แชมป์จาก แปด รายการนะครับ ประกอบด้วยเวิลด์ กรังด์ปรีซ์สนามที่ สอง ที่ประเทศฝรั่งเศสนะครับผม เวิลด์ กรังด์ปรีซ์สนามที่ สาม นะครับที่เมืองแมนเชสเตอร์ประเทศอังกฤษนะครับ แล้วก็ได้เหรียญทองซีเกมนะครับที่ประเทศเวียดนามนะครับ แล้วก็ได้แชมป์รายการสเปนิชโอเพ่นนะครับที่ประเทศสเปนนะครับ แล้วก็แชมป์เวิลด์ กรังด์ปรีซ์สนามสุดท้ายล่าสุดนะครับที่ประเทศซาอุดิอาระเบียนะครับผม ก็ขอแสดงความยินดีกับน้องเทนนิสด้วยนะครับผม เดี๋ยวในปีหน้านะครับพี่ก็จะตามเชียร์น้องต่อนะครับ ก็ขอให้ได้แชมป์เยอะๆเลยนะครับผม เพื่อนๆนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผม สุดท้ายก็ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวมีอะไรก็จะมาอัปเดตให้ฟังกันเหมือนเดิมนะครับผม โอเค ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย